เกียร์ ข้าวผัดพอใส่ไข่นะ หนูหนูเอาไข่ด้วยเปล่าเกียร์ ไข่อะ ไข่ ทอดแต่ปลานะลูกนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไม่แล้วไข่ไม่เอานะ
อะไรนะครับ
ไข่อะ
ไข่เอาดิ
ไม่ต้องทอดหรอกทอดแต่ปลาก็พอมั้ง
อยากกินอ่ะ
ก็เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่าพ่อผัดไข่มาสักสองฟองแล้วมันเหลือไข่แค่ฟองเดียวเอง
โอเคครับไม่เป็นไร
แล้วแต่งตัวยังลูกสวัสดีครับ
ทำแล้วครับ
นี่ สวัสดีครับ มันพอใส่ไข่ไปมันมันเหลือแค่ฟองเดียวไง ไม่ต้องหรอกมั้ง แต่มันไข่ข้าวพ่อก็น้อยว่ะ ไม่ไม่หนูไม่ต้องใส่ไข่ได้ไหมสวัสดีครับ
อะไร
หนูไม่ไอไข่อะพ่อจะได้ใส่ข้าวผัดพ่อ หนูก็กินปลาไปอย่างเดียว เอาไงหรือเจียวไข่ฟองหนึ่งอะ
เจียวไข่ฟองหนึ่ง
แล้วปลาล่ะ
ก็กินสิ
นี่ครับ
กินด้วยกันไงค่ะ
นี่ ได้ได้นี่ครับ <laughs> พอซื้อกุ้งมาเว้ย <laughs> ซื้อกุ้งมา
ไม่สั่งให้หนูว่าไง
ก็นี่ไงก็ผัดเผื่อแล้วนี่ไงถ้าหนูกินก็กินนะแต่กุ้งมันจะสุกแบบไหนอะเราจะรู้ได้ไงว่าสุกไม่สุกอะ
ก็นี่แหละถูกแล้วเนี่ย ถูกแล้วเนี่ย
สุกหรือเปล่า
ถูกแล้ว อ่ะถูกถูกแล้ว
พอทำแบบ
ขอดูขอดูแกะ เป็นพอสุกแล้ว สุกแล้วพอได้เร็ว
กุ้งกุ้งมันสุกมันต้องแบบไหนอะครับแบบนี้มันสุกหรือยังอะ
สุกแล้วเคยกินพ่อ
เฮ้ย เนี่ย เฮ้ยแต่มันยังไม่เหลืองเลยนะธรรมดามันต้องเหลืองก่อนไม่ใช่เหรอ
แล้ว มันไม่ต้องเหลือง
ทำไมอะ
ไม่กินกันอย่างนี้พ่อ
เหรอ <laughs> นี่ครับนี่แสบอยู่นี่
ทอดไข่ให้กินหน่อยดิ
นี่แสบอยู่นี่ครับ
ขอกินไข่
ได้
นะ ไข่ทอดเอง
กินข้าวด้วยกันครับวันนี้ซื้อกุ้งมาครึ่งโล รอซะ
ไม่ซื้อมาให้หนูอ่ะกุ้งอ่ะ
ก็เพาะก็เอามาผัดนี่ไงก็เดี๋ยวถ้าหนูอ่ะถ้าหนูจะกินกุ้งหนูก็กินในนี้
เอา ไม่ต้องละพรุ่งนี้วันที่แปดได้กินกุ้งใหญ่
เออใช่
กุ้งแม่น้ำไม่ต้องละ
นี่ครับกินด้วยกัน
ขอทอดไข่ดี
ได้ได้ได้ แต่มันน่าจะสุกหรือมั้งเกียร์
ก็หนูก็บอกอยู่ว่าสุกแล้วพ่อจ๋า
เนี่ย หนูรู้ได้ไงมันสุกชัวร์เปล่า
เคยกินแล้วอย่างเงี้ยข้าวผัดกุ้งอ่ะ
<laughs> แต่พอใส่ไข่ใส่ไข่ไปสองฟองแต่ พอก็ใส่น้ำปลาน้อยอะ
นั่นแหละพอแล้ว
ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
โอเค นี่ครับนี่ ทำอะไรกิน
กินไข่เจียวนะ
ไข่พี่ซื้อข้าวข้าวหอมมะลิมาสองถุงเว้ยแล้วก็ซื้อกุ้งมาอย่าเพิ่ง เดี๋ยวทำเอง
หนูปอกไว้แล้วอ่ะ
ก็ทอดไอ้ไม่ต้องเจียวดิเอาแค่ไข่ดาวป่ะ
ไข่เจียว
ไข่เจียวก็ต้องยุ่งเข้าไปใหญ่เลยดิแล้วไหนจะปลาอีกล่ะ นี่ครับกินด้วยกัน นี่
ขอไข่เจียวดิ กินด้วยกันกับพ่อไง
ไม่ ไม่เอาไข่เจียวพ่อใส่ไปในข้าวผัดพ่อแล้ว
แล้วไข่ดาวอ่ะ
ไข่ดาวก็พอวางไว้ตรงนั้นวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวทำเอง
ด้วยว่าไข่เจียว
พอแล้วพอแล้วกุ้งมันสุกแล้วเนาะเกียร์สุกชัวร์นะ
ก็ผม
มันมันไม่รู้ว่า
สุก
เห็นกันหรือเปล่าอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่ามันสุกหรือไม่สุกอ่ะ
สุกครับ
เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย
ดูในกล้องมันมันดูไม่สุกแต่ที่ไหนได้มันสุกมันส้มแบบส้มเลย
สุกนะ
พ่อพอได้แล้วเดี๋ยวไหม้
สัวนะ
สัว
อ่าอ่าอ่างั้นถือ
สัวซิงซิง
ฟังลูกนะพ่อ อ่าทำดีๆเอออ่าคุยกับทุกคนก่อนงั้นเดี๋ยวพ่อเอาข้าวขึ้นก่อน
ทุกคนครับ พ่อตอนนี้พ่อกำลังจะเอาข้าวขึ้นนะครับทุกคนดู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 
เฮ้ยมันสุกแน่นะ
เนี่ยพ่อระแวงแล้วอ่ะพ่อเริ่มระแวงแล้วครับทุกคนฮะ
ไม่พ่อกลัวมันไม่สุก
พี่มิ้นวันนี้มีคนส่งของมาให้คิดว่าของพี่มิ้น
ทำหนูกลับกล้องยังอ่ะกลับกล้องไปคุยกับหนูก่อน
กับ อะไร
เออกลับกล้องไปคุยกับหนูก่อนเดี๋ยวพ่อทำ ไหนจะทอดปลาอีก สวัสดีครับทุกคนดีๆ
สวัสดีครับทุกค
เกียร์สุกแน่นะเว้ยกุ้งอ่ะ
น สุขแล้วครับ
<laughs>
เชื่อหนูสิ
เนี่ยพ่อก็ผัดข้าวให้หนูก็น่าจะกินข้าวผัดพ่อบ้าง
ไม่เอา
เสียน้ำใจหมดว่ะพ่ออุตส่าห์ทำเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยเว้ย <laughs> แต่มันทำไมมันแฉะๆไม่รู้ว่ะ ทำอะไรอ่ะ
หรอครับ
หืม
เปล่า เสรีขอพรก็มาครับมารับเชิญ สวัสดีคุณอาเสรีด้วยนะครับ สวัสดีคุณอาเสรีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยทำไม
สุกแล้วจ้าเขาบอกสุกแล้วจ้า
ทำไมข้าวมันแฉะแฉะ
ก็ทอดซะไม่นานเลยอะ
<laughs>
เขาพิมพ์มาว่าสุกแล้วจ้า
สุกชัวร์
ชัวร์จ้ะ ชัวร์ชิงชิง
อ่ะคุยก่อนคุยกับทุกคนดี
เกียร์ เกียร์ แต่ตัวเล็ก ไปป่ะ
ๆอะไรนะ
ผัด ผ่อน เกียร์อะไรอะ เกียร์สตัวเล็กไปป่ะ ไม่รู้อะครับ ถ้ามีเวลาอยากติดเล่นอย่าติดเล่น ตอนนี้ทำอะไรกินพ่อทำอะไรกินเขาถาม
อ่ะทอดไข่ ผัด ข้าวผัดกุ้ง
พ่อขอทอดไข่ดิหนูทอดเป็น
ไม่เดี๋ยวพ่อทอดเอง
หนูทอดเป็นตอนนั้นอยู่กับยายยังทอดได้ดิ
ข้าวผัดกุ้งครับ
ไข่ดาวหนูอยู่กับ
ซื้อกุ้งมาครึ่งโล
ยายยายปุ้ยยังทอดได้เลย
มีมาห้าตัวหกตัวครึ่งโล
ดูดูดูครับทุกคน น่าอร่อยครับ ทอดไข่เจียวเอ้ยไข่ดาวทอดไข่ดาวกัน ทอดเป็นนะไข่ดาวเนี่ย
ไหนไหนไหนนี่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  ดูข้าวผัดผมนี่
ขอทอดไข่
นี่
ไก่นะ
นี่ครับ เป็นไงเป็นไง เป็นไง
พอกินเข้าไปแทบอ้วก
นะ <laughs> ไม่รู้อะแต่มันมันแปลกๆดี นะครับ
ขอทอดไข่
มันมันแปลกๆดีนะครับมันแปลกๆดีเดี๋ยวก็เดี๋ยวทอดปลาเดี๋ยวทอดปลาก่อน
ก็ทอดไก่
เดี๋ยวทอดปลาให้เกียร์ก่อนนะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนด้วย
เฮ้ย สวัสดีครับ
นะครับ
โอ้โหเยอะไปเปล่า
ใส่น้ำมันให้หมดเอ้ยทอดปลามันต้องใช้น้ำมันเยอะ สวัสดีครับโนเกียฟังเพลงพี่เอสหรือยังฟังแล้วพี่เอสแล้วก็แชร์ให้ด้วยผมแชร์ให้พี่เอสแล้วนะเพลงพี่เอสเพราะมากครับผมหนุ่มพิจิตรอะครับเพราะครับ แล้วแล้วแล้วผมแชร์ให้ด้วยนะผมแชร์เฮ้ย ผมว่าคุณน่ะ ติดติดชาร์ตแน่ว่ะพี่เอสเพราะว่าเพลงคุณไม่ธรรมดาว่ะ
รูปร่างเท้าค้างไม่หล่อ
นั่นแน่นะ
หมอซอคิ้วท้องก็ไม่ใส่
พระเจ้า
ได้แค่นี้แหละเพิ่งฟัง
โถ่
ตอนนั้นยังได้ท่อนฮุกอยู่เลย
เออ พีเอสเพลงพี่เอสเพราะมากครับผมแชร์ให้พี่เอสแล้ว
ใช่น้องเอ็นดูตีตีได้เพราะมากๆเลยไอพี่เอสก็ร้องเพลงได้เพราะมากๆพี่ชายผมร้องเพราะ
เออน้องเอ็นดูเขาก็เก่ง นะครับ นี่อ่ะ คุยกับพี่เกียร์คุยกับพี่เกียร์อ่ะพี่เกียร์คุยแล้วพี่เอสถามว่าเสียงเคาะกระทะสงสัยกระทะทะลุแล้วมั้งคะ
ไม่ใช่พี่เอสลองมั้ง
<laughs> น้องดี สวัสดี
ใช่พี่เอสป่ะ
พี่เอสพี่เอสพี่เอส
แล้วมันเขาบอกว่าค่ะ
สวัสดีไม่ใช่อันนี้คนอื่นขอบคุณมากพี่อ่านะครับ
อ๋อ
เอฟ ซี น้องโนเกียทุกคนนะครับฝากผลงานเพลงของพี่เอสไว้ด้วยนะครับ
ผมไม่ช้ำไม่อก
เพลงเอ่อ
และ ไม่ยกไม่ติด
หนุ่มพิจิตรจริงอาเกียร์ลองร้องท่อนหนึ่งดิ
จะมี ฮะ
อ่าลองลองขึ้นใหม่ดิ
แบบเมื่อกี้จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้แป๊บนึง
เมื่อกี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเออเมื่อกี้เนี่ย ผมรูปร่างไม่หล่อป่ะประมาณนี้ป่ะ
ไม่ใช่ อะไรอะ
อะไรนะ อะไร
แป๊บแป๊บเมื่อกี้ยังร้องได้อยู่เลย
<laughs> นะครับลองลองเข้าไปฟังดูนะครับที่ผมแชร์นี่พีเอสดูดูผมทำกับข้าวเนี่ยนี่ เยี่ยมไงแต่รู้สึกมันดำๆแปลกๆอ่ะหรือว่าเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันแต่มันก็เปลี่ยนนะนะ นี่ครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวข้าวเกียร์ ปลาน้ำมันปลาสุกยัง นี่ กุ้งต้องแกะเปลือกโอ้ยผมไม่ได้แกะว่ะเออผมไม่ได้แกะเลยอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ผมไม่รู้จริง
ต้องแกะก่อน
อายเกียร์ถอย
พระเจ้าจอร์จมันยอดมากไอ้นี่
มันมันกระเด็น มันจะเด็นถอยลูกอาย อาย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้ดู เอ้ยนี่นี่นี่ปลาปลาปลา อ่า นี่ครับ <laughs> เอาไหนวะนี่นี่นี่ ปลาสวายครับ โนเกียชอบกินพุงปลาสวาย อ่า นี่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 โอ้ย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  นี่ นะครับ ส่วนอันนี้อันนี้ข้าวแหม ข้าวผัดกุ้ง ผักรวมมิตรผมไม่รู้ว่ามันใส่ผักอะไรบ้างอะไรผมก็ซื้ออะไรนะไอหอมที่มันเป็นกินกับไอกินกับแหนมอ่ะผมก็ซื้อเขามา พ่อลูกเล่นอะไรกันไอ้ทำกับข้าวกินทำกับข้าวกินมันน่ากินมากๆนี่ อันนี้อันนี้พุงปลาสวายครับ พุงปลาสวายทอด อ้าย นี่ ปลาสวายเราพอรู้พอเนื้อมันแดงๆมันก็จะสุก เฮ้ยหรือผมเปิดแก๊สแรงไปวะ มันแก๊สจะแรงไปเปล่าไม่รู้นะ นี่ไง สวัสดีทุกคนเดี๋ยวผมเบาแก๊สก่อน อ่า นี่ครับ พี่ต้อยพี่ต้อยกินปลาไหมพี่ต้อยนี่สวัสดีครับเสี่ยต้อยนะครับเทพมงคลสามเก้าออแกไนจากสระบุรีพี่ต้อยนี่อ
มอสือทองก็
ม นี
ไม่ไกล่
อันนี้เดี๋ยวของเกียร์ เดี๋ยวเราทอดปลาก่อนนะครับเกียร์แล้วหนูจะกินไข่เจียวไข่ดาวอีกเหรอ
ไอ้หนุ่มมันช้ำในอก
ชะ
เลตกไม่ยกไม่ติด
อืม
จะมีบ้างไหม ไม่รู้อะ
<laughs>
ไอ้หนุ่มมันช้ำในอกแท้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลตกไม่ยกไม่ติด
อืม
พี่เอสแต่หนูไปกดใจให้แล้วแล้วก็ไอ้กดกดไลค์ให้แล้ว
เออ ครับ กินเผื่อด้วยนะเกียร์ อันเนี้ยมันแค่จิบจิบแต่นี่ข้าวผัดกุ้งนี่ ล่อไข่ไปสองฟอง ไข่ไข่ไปสองฟองกุ้งหกตัว
แล้วไข่หนูอ่ะ โอ้
ข้าวหอมมะลิหนึ่งถุงต้องกินข้าวผัดปูที่ร้านวังกุ้งใหญ่สามสิบเก้าสระบุรีเอาอย่างนี้เปิดเมื่อไหร่ดีกว่าเสีย เสียเปิดเมื่อไหร่
เปิดแล้วไม่ใช่เหรอเปิดตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่เสียเขาจะเปิดร้าน ลุงต้อยจะทำร้านโปไอ้ทำร้านใหม่ขึ้นมาอีกร้านนั้นลุงต้อยบอกเล็กไป
โห
เออ ลุงต้อยบอกว่าเล็กไปเว้ยพ่อก็ยังงงงงใจกับลุงต้อยมากว่าเล็กตรงไหนวะ ร้านเบลเลอร์เบอร์เทอร์
ขี่เจ็ตสกีได้เลยนะน่ะ
ไม่ไม่ลุงต้อยก็ทำห้องแอร์แล้วไงลุงต้อยก็ไปทำห้องแอร์อีก ลุงต้อยทำห้องแอร์ใหม่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆน้องๆชาวจังหวัดสระบุรีอ่านครโคราชลพบุรีนะครับใกล้ๆนะครับไปลองไปชิมอาหารนะครับร้านวังกุ้งใหญ่นะครับสระบุรีเยื้องๆกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับนี่ตอนนี้มีห้องแอร์ด้วยนะครับ
ก็ถูกกระโปรงเซ็กกัน
นี่อันนี้อันนี้คือปลาสวายนะครับเป็นพุงนะครับโนเกียชอบกินนะครับน่าจะสุกแล้วแหละเพราะว่าเนื้อมันแดงแล้วอ่ะ
สุกแล้วสุกแล้วพ่อ
เนื้อมันแดงแล้ว
จริง พ่ออย่าให้มันสุกมาก
อ้าวโอเคทำไมลูก
เดี๋ยวมันไม่นิ่ม
ไม่นิ่มโอเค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 
ไม่มีมัน ทอดไข่สิ
ก็เดี๋ยวสิ
แต่ทอดไข่ด้วยใช่ไหม
หนูจะกินทั้งปลาสวายทั้งไข่เลยไง
นะนะนะอยากกิน
ได้ได้ โหมันทำไมซ้อนยากซ้อนเย็นยังล่ะ นี
รูปร่างคิ้วคางไม่หล่อ
่ หลวงพี่สวัสดีนมัสการกินข้าวด้วยกันสวัสดีสวัสดีทุกๆคนนะครับ
มองก็ทองฟองใจ
วันนี้มาทำกับข้าวให้ลูกกินกันนี่วันนี้ทอดปลา
ดัน พี่เอสผมสัญญาเดี๋ยวผมจะร้องเพลงพี่ให้จบเลย
อืม
จะร้องให้ได้ด้วย ยังอยู่ปะ
พีเอสยังอยู่หรือออกไปแล้วไม่รู้พีเอสเข้ามาฝากผลงานเพลงสวัสดีสวัสดีหนู สวัสดีครับ สวัสดีน้องเจน
เจนจิดาภา
อ่าตอนนี้ก็
ไข่
ปลาทอดทุกวันเลยค่ะนี่มีอาหารแปลกก็มีนี่อันนี้นี่นี่ทำเองนี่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 ข้าวผัดกุ้ง มาอ่ะต่อลงไปเลย ต่อดีๆนะเว้ย นู่นมาดูมาดูโนเกียทำไข่ดาวครับมาเข้าไข่ดาว ปั๊บ ปั๊บแตกไปแล้ว <laughs> เปลือกไม่เอาสิ เปลือก เออ
เจ็บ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 
เปลือกไม่เอาเปลือกไม่เอา
ฮะ ฮะ
หิวเลยสวัสดีโนเกียสวัสดีแม่เจนจีระพี่แม่พัดก่อนไม่ได้เดี๋ยวพ่อเองโอ้ไข่แดงแตกเลยนะเว้ยเดี๋ยวพ่อเองดีกว่ามั้ง
ฮะ ไม่เป็นไร ไม่เอา
เฮ้ยเกียร์มันไม่ใช่ของเล่นนะเว้ย นี่นี่นี่หิวหิวคลิปแม่พัดบอกก็หิวครับมามาพ่อเอง ไม่ได้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไหม้
ไม่ไม่หรอก
ไม่ได้อะทำไข่แตกยังจะมีหน้าอีกนะ
นะ หนูอยากลองทำบ้าง
โอ้โห
นะหนูกราบแหละ
กราบเลยไง
ไหวละ
มันแล้วหนูจะทำยังไงเล่า
หนูทำ
เดี๋ยวก่อน อ่ะอ่ะ นี่ อ่านี่ครับมาดูโนเกียทำกับข้าวกันนะครับทอดปลาน่ากินจังหิวเลยครับผมมามามากินด้วยกันนะครับนี่อันนี้พุงปลาสวายทอดนะครับมีมันติดด้วยนะครับสาวๆไม่สมควรกินนะครับเดี๋ยวจะอ้วนเอานะครับสาวๆนี่ต้องมาดูน้องโนเกียทอดไข่นะครับแน่ เราหัดไว้ซะตั้งแต่เรายังอยู่นะครับนี่เราหัดไว้ซะตั้งแต่เรายังอยู่ให้เขาได้ทำกินเอง นี่ ใครอยากกินข้าวผัดกุ้งมั่งนะครับผมผัดไว้นี่นี่นี่ ซื้อกุ้งมาเมื่อกี้นี้ครึ่งโลก็ตัวก็ไม่ใหญ่มากหรอกตัวกำลังดีเท่าหัวนิ้วโป้งมือได้แต่ผักเนี่ยไม่รู้ว่าเขาใส่ผักอะไรมั่งไม่รู้นะไอ้ข้าวผัดไข่เนี่ยข้าวผัดกุ้งเนี่ยผมก็ใส่ไข่ไปสองฟองแล้วก็ผัดอะไรหอมหอมอะไรก็ไม่รู้ พอแล้วมั้งกลับเลยกลับเลยกลับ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 มับมานานฝีมือพ่อกับอะไรวะฝีมือพ่อกับหนูเลยจริงเปล่า เฮ้ยยังไม่เพิ่งสิ มันสุกแล้วเหรอเอาเข้าลงจานเลยไหมอ่ะไข่หนูอะ เนาะจะได้ไม่ต้องแยกกับปลาไปนะครับ อืม เดี๋ยวพ่อทำให้
มาแป๊บแป๊บขอลองใส่หน่อย
เฮ้ยหนูเอาใส่จานเองไม่ได้
ใส่ได้จานนั้นเชื่อเชื่อหนูเถอะ
ไม่ได้เชื่อพ่อดิ ก็เอาหนูจะเอาสุกแค่ไหน
กับ กับเนี่ยแค่นี้เสร็จแล้วเนี่ย
ยังให้รอให้น้ำมันแห้งก่อนดิเสด็จเสด็จเสด็จน้ำมันดีๆเดี๋ยวก่อนเอียงดิ เออ เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งให้น้ำมันมันยศเยอะๆเนาะ นี่ครับแม่ฟ้าโอ้โห แม่ฟ้ากินฝีมือลูกชายทอดไข่ป่ะนี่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  อ่ากินกับโนเกียครับนี่ทอดเองด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับแป๊บหนึ่งเออนั่นแหละไม่ต้องเอียงแล้วเดี๋ยวมันก็จะสะเด็ดน้ำมันแล้วนะครับ นี่ อันนี้อันนี้ก็มีนี่ข้าวผัดกุ้งนะครับ การะเกดทำเองนี่แล้วก็ปลาสวาย ทอดนะครับเป็นช่วงเนื้อพุงนะครับนี่ไง อ่าพอแล้วล่ะขึ้นเตาได้แล้วขึ้นจานเลยขึ้นจานเลย
มา เอาข้าวนั้นใช่ไหม
เออจานนี้แหละ นี่นี่ให้ดีกินวันนี้นะกินไม่มีแล้วนะแน่เอ้ย ปิดแก๊สเดี๋ยวพ่อปิดให้เดี๋ยวพ่อปิดเองอึ๊บอ่า อึ๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมรู้สึกทำอาหารจะเป็นไข้เลือดออก
ทอด ทอดเสร็จแล้วเราก็ปิด ปิดให้ดีกันสกปรก อึ๊บ อืม นี่ครับเกียร์เปิดตู้ก่อนดิ เปิดบ้านก่อนดิหนูเอานั่นยังนี่ครับกินด้วยกันนะครับ นี่หนูเอาโต๊ะออกยัง
เอามา เอาตัวออกตั้งตั้งนานแล้ว
เอาโต๊ะออกยัง เอาปิดเดี๋ยวยุงเข้าเดี๋ยวยุงเข้าเดี๋ยวยุงเข้า ยาย นี่เฮ้ยแสบครับแล้วแล้วหนูไม่มีซอสนะ
ไม่เป็นไร
หืม
กินได้กินกับปลากิน
นี่ กินด้วยกันครับนี่ยังไงยังไงเฮ้ย เฮ้ย ข้าวผัดพ่อแม่งไหม้นี่หว่ามันออกสีเข้มๆหืมของหนูโอเคนี่อันนี้ของโนเกีย
พ่อ ช่องวันสามเอ็ด
นี่ไงครับเป็นไงเป็นไงครับน่าอร่อยจังอาอามามากินกับโนเกียอาโนเกียกินข้าวลูก
แป๊บนึงนะ
อันนี้ครับ
เวิร์กพอยต์
กินข้าวกันนะครับ อ่า
เวิร์กพอยต์
กินข้าวกันอาโนเกีย
สวัสดีครับทุกคน
นี่ เดี๋ยวพ่อไปเอาน้ำก่อน
นี่คือฝีมือหนูเอง พ่อไม่ได้ช่วยอะไรเลย ไข่หนูทำเองหมดเลยครับทุกคน
เดี๋ยว เอ้กุญแจ
แอะ รายการต่อไป
วันนี้พ่อเอารถอะไรไปรับหนู
วันนี้รถพ่อเอารถนอนไป
เช็ดนอนน้ำ อ่ะเรียกทุกคนกินข้าวดีๆนู่น
เฮ้ย สวัสดีครับทุกคน นี่ให้ดูลาย เครื่องร้อนละแบตจะหมดละ นี่นะครับอันนี้พ่อทำอันนี้พ่อทำไข่ดาวหนูก็ทำ I can see your voice
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ I Can See Your Voice Thailand นักร้องซ่อนแอบซุปตาคูณสาม
มาทุกคน เรามาเริ่มกินข้าวกันเลยครับ
นี่นะครับวันนี้ซุปตาของเรามีสองคนบอกเลยว่าดีว่าและดีโวของเมืองไทย ครับผม แต่ก่อนเจอซุปตาครับนักสืบทั้งห้าท่านพร้อมแล้วปรบมือ
กินข้าวลูก
สวัสดีครับคุณอ้วนนะครับ
กินข้าว
แปดนักสืบทั้งห้าท่านสวัสดีนะครับนี่ปกติแล้วในเข้ารายการเรามา I Can See Cafe น้องชายผม
เอากินข้าว มาเดี๋ยวพ่อทำให้
ขอกินเลยได้ไหม
กินเลยดิรออะไรล่ะ
คำ
กินข้าวกับโนเกียครับ
อย่าเรียกคู่หนูล่ะ ไม่เอาออกมาตั้งแต่แรก
เซฟกินข้าวกับน้ำเปล่าก่อน กินข้าวกินกับน้ำเปล่าไม่ต้องไปกินอะไรมาก
หนูกินได้เลยไหมเนี่ย
นี่เอ้า กระดาษเช็ดชู่อยู่ไหนอะ อยู่นี่อ่ะ เอากุ้งนี่ไงกินกุ้งมาเดี๋ยวพ่อแกะกุ้งให้
ไม่กินค่ะ
เอาเปล่า
แล้วพรุ่งนี้ก็ได้กินอร่อยอร่อยละ
อืม น้ำปลาพ่อไหมล่ะ กินด้วยกันครับอ่าครูอ้อยบอกว่าทานข้าวกับกับอะไรกันจ้าพี่เกียร์ ครูอ้อย
ครูพังอ้อย
อ่า มีปลาสวาย
คุณพ่อทำ
นี่ปลาสวาย จืด
พ่อทำ
มันเป็นมันแล้วก็ไข่เจียวโนเกียทอดเองไข่แดงแตกด้วยและอันนี้
เฮ้ยแต่อร่อยนะใครจะ
นี่อันนี้นี่ผมผัดกุ้ง <laughs> ข้าวผัดไข่ผัดกุ้งใส่น้ำปลาใส่ชูรสแล้วก็
แล้วก็ใส่น้ำปลาหมดขวดเลยนะ
ไอไออะไรนะไอไอหอมหอมอะไรก็ไม่รู้เอามาหอมหอมเออนั่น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 
รสดี
ข้าวผัดผมใส่รสดีด้วยนะสิบสามพี่ต้องไปหาให้ได้เลยโนเกียพี่ต้นข้าว แม่ปุ้ยสวัสดีแม่ปุ้ยกินข้าวย่างน้องทับทิมกินข้าวย่างแม่
ครับ พ่อขออนุญาตกินก่อนนะ
แม่ทับทิมกินข้าวยัง กินเลยลูก
อย่าเพิ่งให้หนูคุยนะ
อืมกินเลยกินเลย
เดี๋ยวติดคอ
อืม อ่ากินด้วยกันครับสวัสดีครับกินด้วยกันน่าอร่อยไม่ได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราสองคนกินข้าวกันก่อนนะครับก็ ถ้าใครอยากจะมากินนะเดี๋ยวเอาไว้วันหลังจะทำให้กินนะครับ
แล้วส่งพัสดุไปให้
<laughs> เดี๋ยวผมขอลองชิมข้าว ผัดกุ้งแม่ <laughs> ข้าวผัดกุ้ง ก่อน แต่สีมันแปลกๆสีมันออกดำๆคล้ำๆหน่อยนะครับ
ลองใจว่า
สีมันออกดำๆคล้ำๆอุ้ย แล้วข้าวมันแฉะๆด้วยอ่ะ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร
แต่รู้อย่างเดียวคือไข่ดาวอร่อย
ที่ข้าวมันแฉะนี่มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้เนาะหรือว่าผมใส่น้ำมันเยอะไปเปล่าไม่รู้นะ อาจจะเป็นเพราะเราใส่น้ำมันเยอะเปล่าไม่รู้นะ ลองดูครับทำไม่เป็นหรอก แต่แค่มันก็คงเหมือนข้าวผัดไข่อ่ะ มันก็เหมือนข้าวผัดไข่
ก็พ่อสั่งข้าวผัดไข่
แล้วเราก็เอาแล้วเราก็อะไรนะ เอากุ้งใส่ไม่เห็นยากเย็นอะไรใช่ป่ะ นี่ <laughs> โอเคนะครับสวัสดีนะครับอโนเกียสวัสดีทุกๆคนก่อน
สวัสดีครับบ๊ายบาย
แม่แก้วใสเนี่ยไม่เรียกแม่แก้วใสกินพี่เอ็มกินข้าวกับน้อง กินข้าวด้วยกันครับ กินข้าวด้วยกันแล้วก็ นุ่นฝีมือเขาเองนะเขาทอดเองเจียวเองด้วยนะ <laughs>
ลองกินเลยอร่อย
เอาเอาเลยเดี๋ยวพ่อลองกินของพ่อก็โอเคโอเคนะครับทุกคนนี่แม่แก้วใสบอกว่าแม่แก้วใสบอกว่าอะไรนะ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีจักกี้อ่าจักกี้ สิริวัลสวัสดีพี่เกดไอเซฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ กินข้าวกันดีกว่านะครับ นี่ไง เยี่ยแม่กินด้วยแม่ฟ้าแม่แก้วใสบอกว่าแม่กินด้วย
ครับ
<laughs> โอเคนะครับอ่ะโนเกียสวัสดีทุกคนก่อน
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวกินข้าวก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
ป้าอะไรนะเป่าให้หายร้อนก่อนนะครับเกียร์
ครับ
คิดถึงคิดถึงขอบคุณครับขอบคุณครับ
บาย
อ่าบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณมากนะครับทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่นายนาสวัสดีแม่นายนาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ